ต้มไก่ขี้มิน นี่ สดพอดีเลยนะ หอมขี้มินไหมเว้ยแม่ หืม ได้แรงออก ชอบไหมต้มไก่ขี้มินค่ะ หืม แม่ตาพามากินง่ายๆวันนี้นะซึ่งอันนี้ แกงเทหมูหน่อไม้สดนะคะทุกคน นี่ตักพันนี้เลย แกงแบบน้ำคลุกคลิกคลุกคลิกนะคะ มีคนคอมเมนต์ว่าอยากเห็นแม่ตากินแกงหน่อไม้ <laughs> วันนี้ก็เป็นหน่อไม้สดนะคะทุกคนค่ะไม่ใช่หน่อไม้ดองแกงเทน้ำคลุกคลิก อืม อร่อย ฝีมือแม่เท้านะวันนี้นะ ขอกลับตายแม่เท้าโชว์ฝีมือเอง อะไร อืม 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 หลายคนเลยแม่เท้าเว้ยว่าพื้รู้ไหมแม่เท้า ตามว่าแม่ตากินแกงจังเลยแต่ทำไมถึงไม่อ้วน เดี๋ยวเราบอกเคล็ดลับนะ สดน้ำให้ก่อน ผู้หญิงยุคใหม่กินแกงแค่ไหนก็ต้องเอาออกให้เป็นนะจ้าเธอจ้าจะวัยรุ่นจะวัยชราก็ต้องเอาออกให้ได้กินข้าวไปได้ก็ต้องเอาออกให้ได้เดี๋ยวเรามีเคล็ดลับให้ อืม โอ้อันนี้ตับไก่เหรอแม่
ตับไก่
โอ้ต้มไก่ใส่ตับไก่กันทุกคนนี่เลยชิ้นชิ้นเยอะๆแบบนี้เลย อืมเต็มคำ อืม ร้อยเลยทุกคนเนอะกับข้าวบานๆนะ ใครไม่ชอบเรียนบ้านแต่ถ้าใครชอบกับข้าวบานๆพอกินแล้วนึกถึงบ้านนึกถึงพ่อนึกถึงแม่มาดูได้เลยค่ะในเพจแม่ตานะคะทุกคนอาหารบานๆไม่รู้ไม่ราดแต่ก็ถึงใจนะจ๊ะอืม จำคำ อืม กินป้มไปแล้วแล้ว ขนาดผู้ป้มแล้วนะไม่ดราม่านะ ไม่ดราม่านะ อืม เดี๋ยวให้ดูนะ กินไรไม่อ้วน กินแกงแล้วถึงทำพลื้อแกไม่อ้วนน้ำหนักลงตลอดตัวเล็กลงตลอด อืม ขออนุญาตยื่นหน่อยเลย เอวเล็กไหม เอวเล็กตัวเล็กแขนเล็กแขนสั้น <laughs> ทุกคนคะกินแล้วไม่ต้องกลัวพุงออกนะคะ ตัวนี้เลย ใครอยากได้นะคะ ตัวนี้เป็นตัวที่ตากินตลอดเจลลี่กินก่อนนอนค่ะ กินวันละหนึ่งครั้ง นับไปห้าชั่วโมงถึงแปดชั่วโมง กินอะไรออกกินอะไรเข้าไปนะคะนองเนี่ยล้างออกมาหมดเลยทั้งไขมันเก้าไขมันไม่ค่ะ ใครอยากได้วันนี้นะตาจัดโปรให้ในคลิปนี้ เอาวันนี้ว่าแหมปกติหนึ่งกรองห้าร้อยเก้าสิบบาท วันนี้ใครที่เห็นคลิปนี้ของแม่ตาเอาไปเลยซื้อหนึ่งแถมหนึ่งห้าร้อยเก้าสิบบาท ใครที่จะรับทักเลยค่ะ คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เลยบอกว่ารับโปรนี้บอกว่ารับโปรนี้นะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะ ถ้าไม่ร่อยให้มาเช็ดคอเลย กินร่อยมากแล้วก็เห็นพ่นกันไหมนะ เห็นพ่นไหมแม่เท่า
เห็นพ้น
เห็นพ่นไม่มีพุงค่ะ กินแกงพรื้ก็คือไม่มีพุง หัดรับง่ายๆเถอะ หืมนี่ ไก่ โอ้ได้แรงนะ อืม อืม กินละ เปื่อยไหมไก่แม่ เปื่อย <laughs> ไม่เอาอ่ะต้มไม่ดีถึงเรายังตามเปื่อยถูกก็ได้ด้วยเนี่ยอืม อืม อ่ะชอบแบบน้ำ ใครกินต้มไก่ถึงชอบแบบน้ำ อืม ได้เลย เลย ใครชอบคลิปนี้ ลองเอาไปทำเลยนะต้มไก่ที่มินแกงทีมู่ใส่หน่อไม้สดน้ำคลุกคลิกอืมบางคนบอกว่าเคยกินแกงทีเฉพาะแกงเนื้อที่น้ำคลุกคลิกลองแกงหมูเลยนะซึ่งใส่หน่อไม้สด ซึ่งใครที่อยากกินและซึ่งก็ไม่มีหน้าท้องอยากลดหน้าท้องอยากดีท็อกของเสียตาแนะนำเลยเจลลี่ แอล ดี นะคะเอาไปกินค่ะใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วเจอกับแม่ตาได้ทุกวีทุกวันค่ะเราจะพามากินอาหารบ้านๆของร้อยๆนะคะฝากติดตามกันทุกคนนะเจอกับแม่ตาไม่คลิปหน้านะคะอย่าลืมค่ะติดตามจะได้เจอเจอแม่ตาทุกวันนะคะลงคลิปทุกวันค่ะบ๊ายบาย <laughs>